สถานะไม่ได้รับสิทธิ์ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์เลยหรือเปล่าหรือต้องรอก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งทางประกันสังคมได้ออกมาแจ้งแล้วว่าให้ท่านที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบ กันยายนค่ะ ในตอนนี้ใครบ้างที่ต้องยื่นขอทบทวนสิทธิ์ คือ หนึ่ง ท่านที่อยู่ใน สิบ จังหวัดแรกที่มีสถานะสีแดงไม่ได้รับสิทธิ์ ให้ท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ค่ะ และ สอง ท่านที่อยู่ใน สาม จังหวัดและ สิบหก จังหวัดที่สมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ สาม สิงหาคม แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ ให้ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ แล้วในตอนนี้ใครบ้างที่ต้องรอให้ระบบอัปเดตข้อมูลก่อน ค่อยยื่นขอทบทวนสิทธิ์ จะมี สอง กลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง ท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สาม จังหวัดและ สิบหก จังหวัด ในตอนนี้สถานะยังรอชำระเงินงวดแรกอยู่ ท่านต้องรอให้สถานะของท่านเปลี่ยนเป็นผู้ประกันตนก่อนค่ะ และ สอง ท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สาม จังหวัดและ สิบหก จังหวัด ที่สถานะเป็นผู้ประกันตน เข้าไปเช็คแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ ตอนนี้อ้อยทำคลิปนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม และระบบยังไม่ได้อัปเดตข้อมูล ท่านต้องรอให้ประกันสังคมรวบรวมข้อมูลคนที่สมัครและจ่ายเงินในวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมก่อนค่ะ และรอระบบอัปเดตข้อมูลล่าสุดขึ้นบนเว็บไซต์ หลังจากนั้นท่านค่อยเข้าไปเช็คสิทธิ์ ตอนนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรให้ท่านรอไปก่อนค่ะ ส่วนระบบจะอัปเดตข้อมูลวันไหน ซึ่งในตอนนี้ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน และถ้ามีการอัปเดตข้อมูลอ้อยจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบค่ะ ถ้าสถานะเป็นผู้ประกันตนแล้วระบบอัปเดตข้อมูลแล้ว เช็คแล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ จะต้องทำยังไงต่อ ท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สาม จังหวัดและ สิบหก จังหวัด เมื่อสถานะเป็นผู้ประกันตน ระบบอัปเดตข้อมูลแล้วแต่ไม่ได้รับสิทธิ์ กรณีนี้ให้ท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ค่ะ จะยื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบ กันยายน ซึ่งท่านจะมีเวลายื่นขอทบทวนสิทธิ์ หนึ่ง เดือนค่ะ วิธียื่นขอทบทวนสิทธิ์ ขั้นตอนแรก ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคม และดาวน์โหลดแบบฟอร์มทบทวนสิทธิ์ ในตอนนี้ถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม ท่านจะยังไม่เจอแบบฟอร์มนี้ค่ะ ท่านต้องรอใกล้ๆวันที่ หนึ่ง กันยายนก่อน ท่านถึงจะเจอแบบฟอร์มนี้ ซึ่งส่วนตัวอ้อยคิดว่าแบบฟอร์มทบทวนสิทธิ์น่าจะอยู่หน้าแรกของเว็บไซต์ และอยู่บริเวณใกล้ๆกับปุ่มเช็คสิทธิ์ค่ะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อท่านดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์ ให้ท่านปริ้นแบบฟอร์มออกมาค่ะ แล้วให้ท่านกรอกข้อมูลลงไปในแบบฟอร์ม ส่วนหน้าตาของแบบฟอร์มจะเป็นอย่างไร ทางประกันสังคมยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดออกมาค่ะ ถ้าแบบฟอร์มนี้ถูกอัปโหลดขึ้นบนเว็บไซต์ อ้อยจะมาแนะนำวิธีกรอกข้อมูลอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่สาม เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้ดูว่าสาเหตุที่ท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์เพราะอะไร ต้องใช้เอกสารแนบไปด้วยหรือเปล่า ถ้ามีเอกสารที่เกี่ยวข้องให้แนบไปด้วยให้มากที่สุดค่ะ เพื่อประกันสังคมจะได้พิจารณาได้ง่ายขึ้น และเพิ่มโอกาสให้ท่านผ่านได้เร็วขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่ หลังจากกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มแล้ว ให้ท่านส่งแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมที่ท่านสะดวกค่ะ ถ้าไม่ได้ยื่นเอกสารด้วยตัวเอง ให้ท่านนำแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์ใส่ซองแล้วเขียนชื่อสกุลที่อยู่ พร้อมเบอร์ติดต่อกลับบนหน้าซอง แล้วหย่อนไว้ในกล่องรับเอกสารในสำนักงานประกันสังคม แต่ถ้าหากท่านไปยื่นด้วยตัวเอง สามารถยื่นแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์กับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ หลังจากยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ให้ท่านรอผลทบทวนสิทธิ์ ระหว่างนี้อาจจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาว่าต้องใช้เอกสารแนบเพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้ทางประกันสังคมยังไม่ได้แจ้งข้อมูลว่าหลังจากยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วต้องรอผลกี่วันถึงจะทราบผลทบทวนสิทธิ์ ถ้ามีการอัปเดต อ้อยจะนำมาแจ้งให้ทราบค่ะ สุดท้ายนี้ท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สาม จังหวัดและ สิบหก จังหวัดที่มีสถานะไม่ได้รับสิทธิ์ เพื่อความแน่ใจให้ท่านเข้าไปเช็คสิทธิ์จนกว่าจะถึงวันจ่ายเงินเยียวยาค่ะ ถ้ายังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์จนถึงวันจ่ายเงินในวันสุดท้าย ให้ท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ค่ะ และหากท่านมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ